นะครับเราก็แวะถ่ายรูปนะครับผมที่ปูดำนะครับผม จังหวัดกระบี่นะครับผม นี่ครับ ปูดำครับอยู่ด้านหลัง โอ้โหปูดำตัวโคตรใหญ่เลย ครับด้านหลังนี่เป็นปูดำนะครับ เราก็เดินไปครับจะเป็นคลองนะ ครับจังหวัดกระบี่นะครับผม อยู่ด้านหลังเราเลยโอ้โหโคตรสวยเลย ด้านหลังก็จะเป็นท่าเรือ ท่าเรืออยู่ด้านหลังเลย เห็นไหมอ๋อ ด้านนี้ก็เป็นท่าเรือ ครับท่าเรืออยู่ด้านหลังเลย ท่าเรือของเรานะครับ นี่เป็นจุดแวะพักของพวกเรานะครับผม ครับท่าเรือโคตรดีนะครับ นี่ครับ ภูเขานะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับผม เทศบาลเมืองกระบี่ครับผม เทศบาลกระบี่กระบี่ น้ำแห้งครับตอนนี้ น้ำลดโคตรเยอะเลยอยู่ด้านหลังเลยครับ เหมือนที่บ้านเราเลย น้ำแห้งโคตรเยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปที่รถกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึง รีสอร์ทแล้วครับ Aonang Oscar Pool Villa ครับผม วันนี้เรามาเช็คอิน
เดินทำไมดิ
นะครับตอนนี้
มานะ
เป็นไงบ้างครับนั่งรถมานานครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยทำไมครับ
มัน
หอบใช่ไหม
หอบครับ
ไม่ใช่หอบก็เมารถ
เมารถด้วยนิดนึง
เมารถหรือเมาคน
เมาคนด้วยแน่นเกิน
พายุมาแล้วครับ
มาพร้อมกับพายุครับวันนี้
มากับสายฝนนะครับวันนี้
งามมากเลย
นี่เรามาเช็คอินกันครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ห้องเลยนะครับผม เอาห้องเลยนะครับผมเอาห้องเลยนะครับผมเช็คอินเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือทีมงานของเราครับผมเย้ น้ำสระน้ำสระน้ำสระ ไปครับเดี๋ยวเจอกันที่ห้อง ปิดกล้องปิดกล้องหน่อย จุดรวมพลครับ ฝนก็ตกครับตอนนี้ ดูห้องนอนนะครับ
น่าจะสบายนะครับ
ใช่ใช่จะสบายเดี๋ยวเราไปดูรีวิวด้านใน ถึงแล้วถึงแล้ว
ว่ายน้ำในตัวเลย
ครับ ห้องนอนครับผม
ใช่
ห้องครัวครับห้องครัว โอ้ห้องสองห้อง นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับผม นี่จะเป็นโซนทีวีแล้วก็ชั้นบนก็มี ชั้นบน ชั้นบนและก็ชั้นล่างนะครับ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ แล้วก็เตรียมคีย์การ์ด นี่ยังไม่มีคีย์การ์ด อันนี้จะเป็นห้องนอนนะ
อันนี้ห้องนอนแล้วก็มีติดกับห้องน้ำด้วย
มีสองห้องไม่มีแอร์ด้วย
นี่
นี่ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วนี่เป็นห้องนอนครับผม
ทริปกระบี่
ทริปกระบี่ครับ นี่เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ สบายเลย ไปห้องอื่นต่อ
อันนู้นนะคะยังไม่เสร็จอีกอ่ะ เสร็จแล้ว
ว้าว สวยครับสวย
สวยมาก
โอเคอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีเป็นทีวีแต่ไม่มี โอเค เสร็จคีย์การ์ดเปิดแอร์ได้เลย
ไปบ้านน้องมาหลังมาบนน้อง
นี่ครับจะเป็นสระว่ายน้ำ
ห้องน้ำที่ไหน
เดี๋ยวขอไปจัดกระเป๋าก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ไม่ชัวร์ไงว่ามัน
เดี๋ยวเจอกันครับผม ขอไปจัดกระเป๋าก่อน นี่เดี๋ยวโอเคครับ มาทดสอบเตียงครับผมกระโดดเตียง
นี่กูว่าหน้าที่เสริมห้องมันหนีนี่
เบอร์นี่ช่องสอง สองสี่
มาครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเตียงครับ
ห้องมันต้องเสริม
จะเป็นยังไงมาดูกันครับหนึ่ง
สองปืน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 
โอ้ ไม่นิ่มเลยครับฮัลโหลไม่นิ่มเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอไปจัด เสื้อผ้าที่นอนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเปิดกล้องอีกทีนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็ทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลงไปด้านล่างนะครับ ไปดูกัน อาหารปิ้งย่างครับผม อาหารค่ำของเรา ปิ้งย่างมีกุ้งมีลูกชิ้น
Okay.
นะครับ ดูครับมี พูวิลล่าครับผมออสการ์บูวิลล่า นะครับเดี๋ยวผมลง อยู่ชั้น2ครับชั้น2ครับ ส่วนห้องครัวของเราอยู่นี่ครับ กินอะไรอยู่ครับ
ขนมปังครับ
ขนมปัง
แก้หิวครับ
แก้หิวใช่ไหม
นั่นแหละเสือนุ่มปั๊มไปลืมเสือนุ่มมาก
แม่ครัวของเราแม่ครัวของเรา กำลังผัดอย่างโมมัน
กำลังผัดอย่างเมามัน
ใช่นี่ครับอาหารของเรา ข้าวผัด ก็มีใช่ปิ้งย่างก็มีเหมือนกันนี่ก็เป็นลูกชิ้นครับผม เดี๋ยวจะไปดูด้านหน้าครับผม กำลังปิ้งย่างอยู่
ผมว่าก็ไม่ได้มา
กำลังปิ้งย่างอยู่ด้านหน้า ปิ้งย่างอะไรครับด้านหน้า
พวกกุ้งพวกหอย
ไปพานำไปดูหน่อย พวกหอย ครับฝนตกครับตกหนักเลยวันนี้ นี่ครับ มีลูกชิ้นนะครับแล้วก็กุ้งปลาหมึก ไก่ก็กำลังย่าง
เลยละ
ตัวเท่านั้นแหละครับมีกุ้งครับ
มีปลาหมึกด้วยนะครับ
นี่ครับกำลังย่างอยู่ ร้อนๆครับ กำลังย่างอยู่
มีปลาหมึกครับ
ครับ นี่คือสตาฟเรียสตาฟจะเป็นไกด์นะครับคนนี้อนาคตเป็นไกด์ครับอนาคต ฝึกไว้ครับเป็นไกด์ครับเป็นไกด์ อันนี้ย่างหรือว่าเผาครับอันนี้ย่างหรือว่าเผาครับอันนี้ย่างหรือว่าเผาเผาครับเผาเผานะครับโอเค
ต้องมาช่วยยังไงครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกินตอนที่อยากสุกเลยครับสุกทั้งหมดเจอกันครับ
เลย
ล็อกเลยเพื่อน
ข้าวผัดครับว่าแบบ
เพื่อน ช่างล็อกไว้ไอ้เพื่อน
เย็นเลยเย็นเลย
นี่คือไก่ย่าง charcoal
เมนูข้าวผัดเมนูเอ็ม
ไก่ย่าง charcoal ไก่ย่าง charcoal ใช่ไหม
ช่างหมดเลย
ช่างเราละช่างเราช่างเราล่ะลูกสีฟ้าลูก
ไหนไหนคะ
นั่น
คนนี้รักกินครับ
บูแล้วช่างเราไปเลย
กินข้าวครับทุกคน กินข้าวครับกินข้าวครับกินข้าว
เอา
กินข้าวครับ ผมไม่มีที่นั่งครับผมยืนกินแล้ว กินข้าวครับกินข้าว
มายืนกินข้าวอยู่ไหน
ตาหน้ากินไม่หมดแน่เลยมาว่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สบายครับ อร่อย
อร่อยนะครับผม
อร่อย
เป็นไงบ้างครับวันนี้ เอากินเลย ผมท้าทายอยู่ ผมรอตายอยู่นี่ โอ้คำโตมาก โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปกินแป๊บนึง ฝีมือแม่ครัวแป๊บนึง นี่ครับ เอาครับป้อนครับป้อน
อร่อยไหมข้าวผัดอร่อยไหม
ได้ครับเลย
ไก่แพ็คตกลงว่าไม่ได้ดีนะครับไก่แพ็ค
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เขาไม่ได้ไล่ด้วยวะใครน่าจะรับผิดชอบ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปกินข้าวให้เสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผม relax ก่อนครับ relax ครับ relax relax
เลยครับ
โคตรชิลอะครับ เจอกันครับผม
ก็เที่ยวทั้งวันทั้งวันเลยนะครับ ตอนมาก็ฝนตกแล้วก็แวะ นะครับแล้วถ่ายรูป แต่ฟ้าแบบ ปิดนะครับ วันนี้ไม่เห็นแบบท้องฟ้าสีฟ้าๆเลยนะครับ เป็นเมฆฝนในส่วนมากนะครับ ถึงที่พักหรือว่าพูลวิลล่าแล้ว ตอนนี้ก็ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ เมื่อกี้ก็ออกไปซื้อไม่ใช่ไปซื้อนะ ไปนั่งกินโรตีกันด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับมีเลยนะเป็นร้านป้านอมนะครับ แต่เป็นของกินอะไรยังไม่ได้ถ่ายเลยนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ฝันดีครับเจอกันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับผม นอนที่นี่นะ พูลวิลล่า